หัวเลสทองคำแท้ 96.5 รุ่น รวยเจริญสุข ขึ้นตัวเรือนด้วยกรอบทองคำแท้ 90% ประดับด้วยเพชรแท้จำนวน 66 เม็ด พร้อมเปลี่ยนสายทองคำแท้ 96.5 น้ำหนัก 7 บาทแบบเต็มหน้าเลส งานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ในสไตล์แบบจิวเวลรี่ คัดสรรงานคุณภาพเพชร VVS น้ำ 99 สายสั่งทำบิดขึ้นใหม่เพื่อเต็มหน้าเลสสำหรับเส้นนี้โดยเฉพาะ เสริมด้วยบานพับปรับความยืดหยุ่นของตัวหัวเลสและสายทองคำแท้ ที่สุดของงานดีไซน์กับงานออกแบบกรอบทองคำแท้ในสไตล์จิวเวลรี่ ออกแบบและดีไซน์โดยห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานี ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง รักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานียินดี